ตั้งแต่ไอ้เจ้าตัว ยี่สิบ เนี่ยไปจนถึง หกสิบ ผมจะขออนุญาตตั้งเป็นเป้าเล็กเนาะก็คือขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ โชว์ให้ดูจัดๆกันไปเลย แล้วก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย จะมีอ่าสาม สอง หนึ่ง สามไซส์เนาะที่สำคัญเลยก็คือ สองร้อย เมตร สองร้อย เมตรเนี่ยจะโชว์ตั้งแต่ ห้า สี่ สาม สอง นะ วันนี้ค่อนข้างเดือดนะ <laughs> เพราะว่าวันนี้กำลังใจดีก็คือเจ้ากล้องตัวนี้มันมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับอยากจะยิงเป้าเล็กโชว์ให้พี่น้องสมาชิกได้ดูกันหลายๆท่านเลยนะครับ อ้าวสวย สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับก็วันนี้มีกล้องตัวใหม่เพิ่งเข้ามาอีกตัวหนึ่งเนาะของทางร้านเรานะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นของ Discovery นะครับ รุ่น HT สี่ สิบหกคูณสี่สิบสี่ SFIR FFP นะครับชื่อโคตรยาวเลยนะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นเลยเนาะตัวนี้เป็นกล้องไซส์เต็มหรือว่าสเปคเต็มนะครับจะเหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่ชอบแบบว่าปั้นเป้ายิงเอากลุ่มนะครับในระยะประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เมตรเนี่ยใช้ได้สบายๆเลยตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนเป้าขนาดเล็กเลยนะขนาดห้ามิลหรือสิบมิลเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับหรือถ้าเป็นประเภทล่านะครับก็จะเป็นแบบพวกซุ่มล่ายิงระยะไกลหรือว่าระยะใกล้ก็ได้นะก็คือนั่งอยู่กับที่ประมาณสักยี่สิบไปจนถึงเจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยนะครับวันนี้ผมก็จะโชว์ให้ดูในระยะที่พูดออกไปเมื่อกี้ด้วยเนาะส่วนประเภทแบบว่าเดินล่าก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ตัวนี้เวลาเดินล่าต้องใช้กำลังซูมกลางๆเนาะไม่ต่ำมากแล้วก็ไม่สูงมากจนเกินไปเพราะว่าถ้าต่ำมากเนี่ยเส้นตัวนี้เป็น เอส เอฟ พี หรือว่าเส้นขยายตามเออโทษทีเส้น เอฟ เอฟ พี หรือว่าเส้นขยายตามนะครับมันจะทำให้เส้นบางเกินไปหรือถ้าใช้กำลังซูมที่สูงเนี่ยมันจะโฟกัสเฉพาะกรอบเล็กๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นประเภทเดินล่าควรจะใช้กำลังซูมระยะกลางก็คือ เจ็ดถึงแปด เท่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวกล้องเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันดับแรกผมขออนุญาตโชว์ให้ดูเจ้าตัวฝาก่อนฝาด้านหน้าสุดนะจะเป็นฝาสปริงนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นฝา pop-up เนาะ ส่วนเรื่องน้ำหนักตัวนี้น้ำหนักโดยรวมจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้ากรัมนะครับความยาวตั้งแต่หน้าเลนส์นะมายันท้ายเลนส์จะอยู่ที่สิบสามนิ้วเนาะอันนี้ไม่รวมท่อกันแสงนะครับท่อกันแสงที่ผมใส่ตอนนี้จะบวกเพิ่มเข้าไปอยู่ที่สองนิ้วครึ่งถ้ารวมท่อกันแสงจะอยู่ที่สิบห้านิ้วครึ่งนะครับ หน้าเลนส์ขนาด สี่สิบสี่มิลลิเมตรแล้วก็ขยับมาตรงนี้จะเป็นตัวท่อเนาะท่อขนาด สามสิบมิลลิเมตรด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางนี้นะครับส่วนตัวปรับบนล่างกับซ้ายขวาเนาะตัวนี้จะเป็นแบบปรับนอกนะครับเวลาจะปรับก็คือดึงขึ้นแบบนี้ แล้วก็ปรับได้เลยนะครับเวลาที่เราจะล็อกก็คือกดลงปึ้งจะไม่สามารถปรับได้แล้วนะครับและที่สำคัญนะจะมีตัวหกเหลี่ยมมาให้ด้วยสำหรับเซตเป็น zero ใหม่ก็คือเซตเป็นศูนย์ใหม่นะครับแบบนี้เลย ขันน็อตออกดึงขึ้นแล้วก็วางตำแหน่งศูนย์ ขันน็อตเข้าเหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือการ set zero ของเขากระเถิบมาด้านนี้ด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับหลาหรือ parallax เนาะตัวหลาเขาเนี่ยจะเริ่มต้นต่ำสุดเลยนะที่สิบเท่านะครับแล้วก็จะมียี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อยแล้วก็ infinity ก็คือสูงสุดเลยเนาะและที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้จะมีตัวนี้มาให้ด้วยนี่เป็นกงจักรสำหรับปรับหลาข้อดีของมันก็คือว่าเวลาที่เรา ไม่สะดวกที่จะใช้มือประมาณสองนิ้วสามนิ้วในการปรับเนี่ยนะครับเราก็แค่ใช้ นี่เลยปลายนิ้วเห็นไหมแตะมันหมุนขึ้นหมุนลงได้เลยสบายๆนะครับ กรณีถ้าไม่ใช้ก็สามารถถอดออกได้นะแบบนี้นะถ้าจะใช้ก็คือใส่กลับเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ฝาเจ้าตัวนี้ปิดกลับเข้าไปเพื่อที่จะล็อกเจ้าตัวกงจักรตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างแจ๋วนะตัวนี้นะ ส่วนกระเถิบลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแหนบแบบสปริงนะครับเหมือนที่ผมเคยอธิบายไปหลายๆคลิปเนาะเรื่องแหนบสปริงเนี่ยข้อดีของเขาก็คือรับแรงกระแทกได้ค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นปืน แอล อาร์ หรือพวกแมกนัมเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ กระเถิบมาตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟเนี่ยจะมีทั้งหมดหนึ่งสีมีสีเดียวนะจะพูดคำว่าทั้งหมดทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ลืมลืมตัวขอโทษทีมีหนึ่งสีนะครับจะเป็นสีแดงสีเดียวสามารถปรับความสว่างได้หกระดับนะครับสวิตช์เขาจะเป็นอย่างนี้เริ่มต้นเลยนะก็คือหนึ่งเท่านะครับแล้วก็ปิดแล้วก็สองแล้วก็ปิดแล้วก็สามแล้วก็ปิดแล้วก็สี่แล้วก็ปิดแล้วก็ห้าแล้วก็ปิดแล้วก็หกแล้วก็ปิดนะครับ ตัวด้านหน้าจะเป็นฝาสำหรับใส่ถ่านเนาะสามารถถอดออกได้นะครับเวลาถ่านหมดนะถ่านตัวนี้จะเป็นเบอร์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับหาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับของยี่ห้อ Panasonic อาจจะทนหน่อยเนาะอ่ะประมาณนี้ แล้วก็กระเถิบมาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นตัวปรับซูมนะครับซูมเนี่ยสังเกตดูเขาจะเซาะร่องกันลื่นค่อนข้างใหญ่มาให้เลยนะ อันนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่าติดมือได้ดีมากแล้วก็ที่สำคัญจะมีเจ้าเดือยตัวนี้มาให้ด้วยนะครับเดือยสำหรับกันลื่นอีกตัวหนึ่งก็คือสองชั้นเลยกำลังซูมเขาเนี่ยจะเริ่มต้นที่สี่เท่านะ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเส้นเล็งเขาเนี่ยจะเป็นเส้นแบบ FFP หรือว่าเส้นขยายตามนะครับตามรูปที่ขึ้นให้ดูเลยเวลาที่เราซูมเข้าหรือซูมออกก็แล้วแต่เส้นมันจะหดหรือว่าจะขยายตามภาพที่เราเห็นหน้ากล้องเนาะหรือว่าตามกำลังซูมของเรากระเถิบมาตรงนี้ด้านท้ายสุดนะครับตรงนี้จะเป็นตัวปรับระยะสายตาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นหรือยาวเนาะให้ปรับเป็นบวกไปจนกว่าภาพจะชัดนะครับแต่ถ้ากรณีแบบว่าสายตาปกติเหมือนผมเองผมก็จะปรับเป็นลบไว้ในการยิงทุกครั้งหรือว่าตลอดเลยนะครับ อ้าวประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคของเจ้าตัว เอช ที สี่ สิบหก คูณ สี่สิบสี่ SFIR FFP ตัวนี้นะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นกล้องเทพอีกตัวหนึ่งนะที่น่าใช้งานนะครับไม่พูดเยอะละเดี๋ยวเราจะไปโชว์การยิงให้ดูกันเลยนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะขออนุญาตตั้งกล้องโชว์ก่อนเนาะแล้วก็ซูมให้ดูด้วยนะครับในระยะที่ห้าสิบเมตรอันนี้จะตั้งกันค่อนข้างไกลหน่อยเนาะเพราะว่าเราจะยิงถึงสองร้อยเลยนะครับมาดูกำลังการซูมของเขาก่อนเนาะตอนนี้สี่เท่านะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสี่ แล้วก็สิบหกอ่าคมชัดนะอันดับแรกยิงดูตำบลนะครับยิงดูจุดตกเขาก่อนซ้ายล่างนะปรับกล้องไปทางซ้ายเนาะหรือว่าปรับลูกมาทางขวาแล้วก็ปรับกระสุนให้ขึ้นบนหรือว่าปรับกล้องลงล่างนะโอเคมาเทสดูเรียบร้อยก็ถือว่ากินวงแดงได้นะครับวงแดงขนาดสิบมิลเนาะโอเคประมาณนี้ตั้งกล้องแบบง่ายๆก่อนเนาะเห็นไหมการตั้งกล้องก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะสำหรับกล้องตัวนี้นะครับไม่ยากเลยมาเดี๋ยวเราจะโชว์การยิงราวระยะให้ดูนะครับก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบเมตรสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วก็หกสิบแล้วก็เจ็ดสิบเนาะตั้งแต่ไอ้เจ้าตัวยี่สิบเนี่ยไปจนถึงหกสิบผมจะขออนุญาตตั้งเป็นเป้าเล็กเนาะก็คือขนาดหนึ่งนิ้วนะครับโชว์ให้ดูจัดๆกันไปเลยแล้วก็เจ็ดสิบเนี่ยมันจะมี curve ตกนิดนึงขออนุญาตโชว์เป็นเป้าใหญ่ก็คือสองนิ้วนะแล้วก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยจะมีอ่าสาม สอง หนึ่ง สามไซส์เนาะแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบโอ้วันนี้โชว์เยอะเลยนะ <laughs> จะมีอ่าห้านิ้วสี่ สาม สองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรเนี่ยจะโชว์ตั้งแต่ห้า สี่ สาม สองนะวันนี้ค่อนข้างเดือดนะ <laughs> ทำได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ <laughs> ขออนุญาตคุยโม้ไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้กำลังใจดีก็คือเจ้ากล้องตัวนี้มันมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับอยากจะยิงเป้าเล็กโชว์ให้พี่น้องสมาชิกได้ดูกันหลายๆท่านเลยนะครับมาดูกันโฟกัสหลาสามสิบ ตั้งหลาไปที่ห้าสิบนะครับ แล้วก็หกสิบเมตร เจ้าตัวเจ็ดสิบเนี่ยผมจะโชว์เป็นเป้าสองนิ้วเนาะเป็นเป้าใหญ่หน่อยเพราะว่าลูกเขาเริ่มตกแล้วหนึ่งนิ้วอาจจะยิงยากนะครับมาดูกัน ซูมแปดเท่าเหมือนเดิมนะ ว้าวเรียบร้อย ไม่มีผิดหวังเลยเห็นไหม <laughs> โฟกัสเส้นลงไหมเนี่ยโอเคยังโฟกัสสวยอยู่ มาต่อไปมาดูระยะอ่า หนึ่งร้อยเมตรนะ หนึ่งร้อยเมตรค่อนข้างไกลนะครับขออนุญาตซูมสูงสุดเลยเนาะเป็นสิบหกเท่า นี่ ปรับพาราแลกตาม โฟกัสสวย หนึ่งร้อยเมตรนะครับจะมีทั้งหมด เดี๋ยวนะ สามไซส์เนาะมีสามนิ้วสองนิ้วหนึ่งนิ้วใช่ไหมหนึ่งนิ้วเรามีสองเป้านะมาดูกัน อ๋อสาม สอง อ้าวสวย อ๋อสวย ต่อไปจะเป็นระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ มาดูกัน ปรับหลาตาม โอเค สวยงามนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอ้ย โทษที ห้า สี่ สาม สอง เนาะ เดี๋ยวมาดูระยะ สองร้อย กันบ้างนะ นี่อยู่นี่ โชว์ซูมก่อนดีกว่านะ โชว์ซูม ค่าเริ่มต้นเลยนะ สี่เท่านะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสี่ แล้วก็ สิบหก เป็นไง ชัดเจนนะ ระยะ สองร้อย เมตรนะครับ มา ดูผลงานของผมกันโอเคโอเคโอเค สองนิ้วระยะสองร้อยเมตรนะครับคือเป้าเล็กสุดเลยเนาะตัวกล้องเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับละเอียดยิบเลย แต่ว่าวันนี้ <laughs> อาจจะยิงยากสักนิดนึงเนาะเพราะว่าลมอ่ะมันค่อนข้างแรงเลยคือที่ผมยิงเนี่ยมันอยู่บนยอดเขาอะเนาะมันจะมีลมสามทิศเลยมีหัวกลางท้ายนะครับที่ผมเนี่ย ตรงที่อยู่เนี่ยเป็นอันนี้เป็นท้ายสุดเนาะบางทีลมมันจะอาจจะพัดสวนข้างหลังเข้ามาแล้วก็ตรงกลางอ่ะจะเป็นร่องเขาพัดมาจากทางขวามือนะครับส่วนตรงนู้นจะเป็นร่องเขาอีกร่องหนึ่งพัดทางซ้ายมั่งขวามั่งบางที ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว เอช ที ตัวนี้เนาะ สี่ขีดสิบหก ก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าต้องการกล้องที่สเปคสูงหรือต่ำกว่านี้ก็มีอีกหลายรุ่นนะครับหรือถ้าเป็นตัวนี้ ผู้ช่วยในการยิงนะครับก็คือแท่นพาดก็มีให้บริการเหมือนกันเนาะสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตล่ำลาไปก่อนไปสวัสดีครับ